สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ PB CACTUS Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะปาก็จะมาทำการแยกพอตนะคะ เจ้าคางคกกลมนะคะ ที่เราเพาะไว้นานแบบนานลืมเลยนะคะ แล้วก็แน่นหมดแล้วนะคะ อันเนี้ยเราก็จะแยกพอตเขาเดี่ยวๆ เพื่อไม่ให้เขาเกิดการเสียทรงนะคะ ถ้าเขาเบียดกันมากๆ แล้วก็ต้นที่เขาโตช้ากว่า มันจะได้โตแบบพร้อมเพรียงกันค่ะ นี่วันนี้มีสองพอตนี้นะคะ ก็จะมาแยกให้ดูนะคะ วัสดุที่ต้องเตรียมนะคะ หนึ่งนะคะ กระถางนะคะ ที่ขนาดไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็รองหินรองก้นให้เรียบร้อย ใครจะใช้มะพร้าวสับถ่านทุบหรืออะไรก็ได้หมดเลยนะคะ แต่ในที่นี้ปาใช้หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์สอง ขนาดกระถางปาเป็นกระถางขนาดสองนิ้วนะคะ แล้วก็สองนะคะ ก็คือดินปลูกค่ะ ดินที่คางคกเนี่ยเขาชอบนะคะ ก็จะต้องเป็นดินที่ระบายน้ำเร็วนะคะ ระบายน้ำได้ดี แล้วก็ไม่ชื้นนาน เพราะฉะนั้นเราจะใช้เนื้อดินผสมกับมีเพอร์ไลท์นิดหน่อย แล้วก็ใครใช้เพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟก็ได้ หรือว่าหินภูเขาไฟล้วนๆกับดินก็ได้ หรือว่าเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟปนกัน หรือว่าเพอร์ไลท์อย่างเดียวกับดิน อันนี้คือได้หมดเลยแล้วแต่สูตรของแต่ละคน ขอแค่ว่ารดน้ำแล้วน้ำมันไหลฟืบไปเลยก็พอนะคะสามนะคะที่ต้องเตรียมก็คือ ที่โรยหน้าในที่นี้ปาจะใช้เป็นดินญี่ปุ่นนะคะ ในการโรยหน้านะคะ แต่ถ้าใครใช้อย่างเดิมเนี่ยปาใช้หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเวลารดน้ำเขาอะค่ะ ถ้าเรารดน้ำแรงๆเนี่ยหินภูเขาไฟเขาจะกระเด็นออกมาได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำหนักเบาค่ะ เรามาถึงขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราเนี่ยต้องทำการแยกพอตเขาออกมาก่อนนะคะ ก็คือถอดกระถางเขานั่นเองนะคะ สังเกตดูนะคะว่าถอดออกมาเนี่ยคือแตะออกจากกันเลย เพราะว่าดินเขาเนื้อดินเนี่ยมีความร่วนค่อนข้างมากนะคะ จะหนักไปทางหินภูเขาไฟนะคะ เดี๋ยวเราทำการแยกเขาออกมานะคะ นี่ปาจะแยกให้ดูนะคะ บางต้นรากเยอะรากน้อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวซูมให้ บางต้นรากเยอะรากน้อยอย่างเงี้ย ไม่ได้มีปัญหาเลยนะคะ อันนี้บอกก่อนว่าบางคนนะคะ ก็ถนัดแบบตัดรากนะ ตัดให้สั้นแล้วก็ทิ้งให้แห้งสักวันสองวันแล้วก็เพาะ แต่ว่า เอ้ย แล้วก็ปลูกลงไป แต่ว่าปกติแล้วถ้าเป็นคางคกปาจะไม่ตัดรากนะคะ เพราะว่าปาตัดรากทีไรมันตายทุกทีนะคะ ปาก็จะปลูกไปเลยมากกว่านะคะ แต่เวลาที่เราแบบดึงออกมาต้องดึงเบาๆนะคะ พยายามให้รากเขาเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนแบบน้อยที่สุดนะคะ คางคก เพราะว่าคางคกเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่เหมือนกับเราดูแลอย่างดี แต่ก็นึกอยากจะตายก็ตายอะไรแบบนี้นะคะ คือแบบ บางทีเขาตายเนี่ยเราไม่ต้องโทษตัวเองว่าทำไมเราเลี้ยง อุ๊ยก็เลี้ยงดีนี่เลี้ยงเหมือนกันนี่ทำไมตายนะคะ เขาตายเพราะว่าเขาอยากจะตายเองอะเขาอยากจะเน่าเอง ต้นไหนที่ไม่ตายก็คือเลี้ยงจนโตแบบไม่ต้องดูแลก็สวยงามไม่ตายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการปลูกกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาดินใส่กระถางก่อน ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ เอาปลายช้อนก็ได้ หรือว่าถ้าใครมีพู่กันหรืออะไรเงี้ย พยายามทำให้มันเป็นรูๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาต้นเขาใส่ลงไป ประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปให้เต็มค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ ได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็โรยโรยดินญี่ปุ่นด้านหน้าค่ะ แบบนี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ หลายคนอาจจะถามว่าแล้วปลูกเสร็จเราสามารถโชยน้ำได้เลยไหม คำตอบก็คือเราสามารถโชยน้ำได้เลยนะคะ แค่โชยนะคะ โชยนิดหน่อยไม่ได้รดนะเนี่ยสังเกตดูว่าเวลาปลาโชยเนี่ยปลาจะไม่ได้จี้นานนะคะ แค่โชยให้ดินญี่ปุ่นด้านหน้าเขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ น้ำก็จะไม่ได้ลงไปถึงรากเขานะคะ ประมาณนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราสามารถนำเขานะคะ กลับไปไว้ที่เดิมได้ก็คือใต้สแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือที่ที่เราเคยไว้เขาเนี่ยต่อก่อนที่เขาจะแยกพอร์ตมา เราสามารถเอาเข้าไปไว้ได้เลย ก็ประมาณนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการเปลี่ยนกระถางเจ้าคางคกนะคะ อย่างง่ายนะคะ โดยที่เราไม่ต้องตัดรากนะ หรือว่าถ้าใครถนัดตัดรากก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตาม PB CACTUS channel นะคะ บ๊ายบายค่ะ